พร้อมทำแล้วบีลีฟก็กดคำว่า generate ได้เลยสีน้ำเงิน
Generate
วิ
<laughs> ไม่เหมือนที่หนูคิดเลย
มาดู อันนี้คือซัมซุงฟิล์มบีลีฟหรือเปล่า
อะไร
แต่ว่ามีอะไรบีลีฟมาดูกันว่ามีอะไรที่ตรงบ้างในภาพนี้ดู
อ่ะ ไม่มีสักอย่างเลย หนูไม่ได้ใส่อันนี้นะ
มี อันนี้พิมพ์ว่าอะไรบ้างคะ ลองอ่านให้เพื่อนๆฟัง
แต่ว่า เด็กผู้หญิงนะเขาก็จะเล่นกับหมาเขา
โอเค
เสร็จแล้วเหรอ
ลองดู อุ้ย <laughs> มาจากไหนอ่ะ
Believe QB
วันนี้พี่เมย์ก็จะมาถามหนูว่าบีลีฟรู้จัก AI ไหมคะ
รู้จักค่ะ
AI ในความคิดหนูคืออะไรเหรอคะ
คือแบบสิ่งที่ไม่ใช่คนแบบคน control สักอย่างหนึ่งเอามาทำให้สิ่งดูแบบว้าวๆอะค่ะ
หนูเคยเห็น AI เป็นประมาณไหนบ้างเหรอคะที่หนูเห็น
แบบเขาเหมือนว่าเป็น cartoonist ที่เขาวาดแล้วตอนนี้ก็ให้เขาแบบขยับขยับกัน
หนูเคยเห็นของป๊าป๊าด้วยใช่ไหม
ใช่
เป็นภาพไหนของป๊าป๊าคะ
เขาแบบป๊าป๊ามองหน้าพี่บอลแล้วก็มองมองไปหากล้อง แล้วก็มามีเรื่องของพี่แจ๊ดด้วยแบบสักอย่างหนึ่ง
งั้นเดี๋ยววันนี้นะคะพี่เมย์จะพาหนูไปเรียนรู้ AI กับพี่เลนะคะ
ค่ะ
พี่เลก็เป็นกราฟิกของในบริษัทของป๊าป๊านะคะ
ค่ะ
พี่เลก็สุดยอดมากเดี๋ยววันนี้พี่เมย์จะพาหนูไปเรียนรู้ AI เป็นประมาณไหนเดี๋ยวไปหาพี่เลกันดีกว่า
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะพี่เร
สวัสดีค่ะ
วันนี้พี่เรมาสอนบีเรื่องเกี่ยวกับ AI ได้ไหมคะ
จริงๆ AI เนี่ยมันไม่ยากเลย Believe แต่ว่าหลักการของ AI เนี่ยมันคือรวมรูปทุกรูปในเว็บไซต์ในอินเทอร์เน็ตทุกๆรูปเลย เอามาตัดแปะนู่นนี่นั่นจนกลายเป็นหนึ่งรูปที่เราต้องการ อย่างเช่นพี่เลเนี่ยจินตนาการไว้ว่าพี่เลอยากมีบ้านกลางภูเขาใช่ไหม เราต้องพิมพ์บอก AI ว่าใครทำอะไรที่ไหนแบบละเอียดละเอียดง่ายไหม
เออก็
ดูง่ายนะ
มันฟังเหมือนง่ายแต่ว่าทำ <laughs> เยอะๆไม่ค่อยง่ายค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราลองทำดูไหมคะ เราจะได้รู้ว่าวันนี้ Believe จินตนาการแบบไหน เราทำเป็นภาพก่อน แล้วก็เดี๋ยวพี่เลจะให้ทำเป็นวิดีโอให้มันขยับได้ด้วย โอเคไหมคะ
อ่าฮะ
พิมพ์บอกได้เลยว่า Believe ต้องการอะไร
อือฮึหนูอยากทำแบบว่าบีลีฟอยู่ในห้องที่มีทุกอย่างที่บีลีอยากได้
แต่ก็จะเริ่มจาก1 Believe อยากทำเป็นตัวการ์ตูน หรือว่า Believe อยากทำภาพสมจริง ทำเป็นการ์ตูนใช่ไหมคะ
การ์ตูน
Believe ก็ต้องเริ่มประโยคด้วยว่าทำเป็นภาพการ์ตูน มีเด็กผู้หญิงตึ๊ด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 ก็คือตัว Believe เอง
อือฮึ
กำลังทำอะไรอยู่ กำลังยืน กำลังนั่ง แล้วก็ต่อด้วยว่าอยู่ห้องท่ามกลางที่มีของอันนั้นของอันนี้ที่ Believe อยากได้อยู่ในห้องโอเค
อือฮึ
Believe คิดไว้ว่าไงบ้างคะในห้องเราจะมีอะไรบ้าง
ปัง แปะ ปังแปะแล้วเนี่ยคะมันมีแบบโปสเตอร์เยอะ
ขอแค่คำถูกต้องแล้วก็ละเอียดหน่อยว่าเราต้องการอะไร พี่เลว่าน่าจะเข้าใจนะ
ๆโอเค
บีลีฟชอบให้มีโปสเตอร์เยอะๆในห้องเหรอ
ใช่หนูแต่ว่าหนูไม่มีสักอันที่บ้านเลย
<laughs> ทุกอย่าง a lot of หมดเลยนะคะ
ใช่
<laughs> a lot of หมดเลยนะคะ
เพราะว่าหนูอยากหนึ่งห้องหนูเรียนให้มันมีของเยอะๆ
เออ
เสร็จละ
โอเคไหนลองอ่านให้เพื่อนๆฟังเราบอกอะไร
อ่าฮะ
AI ไปบ้าง
อ่า แบบหนูอยากให้มัน AI อยากให้เขาทำ cartoon girl ที่มีผมสั้นสีดำแล้วมีใส่แจ็คเก็ตสี rainbow ใส่เสื้อสีขาวและใส่จีน
อืม อือฮึ
แล้วก็หนูให้เด็กเด็กคนนี้ใส่แบบสร้อยกำไลพวกนั้น
อือฮึ
แล้วก็อยากให้เขาถือ Samsung Flip ด้วย แล้วก็อยากให้เขานั่งอยู่ในห้องบนเตียงแบบว่าเตียงสองชั้นอะเตียงข้างล่างแล้วก็มีแบบตุ๊กตาเยอะๆเยอะมาก
ค่ะ
แล้วข้างบนก็จะมีของมดสวัสดิ์อะไรก็ได้
<laughs> อยากรู้เหมือนกันใช่ไหมว่าคืออะไร
ใช่ ห้องจะเป็นสีชมพู แล้วก็มีโปสเตอร์เยอะๆ แล้วอยากให้มีแบบสัตว์เยอะๆในห้องด้วย
อืม อือฮึ พร้อมทำแล้วบีลีฟก็กดคำว่า generate ได้เลยสีน้ำเงิน
Generate
โอเคแล้วก็จะรอหมุนติ้วติ้ว วิ
อะ ไม่เหมือนที่หนูคิดเลย
<laughs> มาดู มาดูซิกดเข้าไปคลิก
หนูไม่ได้ใส่
อันนี้คือซัมซุงฟิล์มบีลีฟหรือเปล่า
อะไร
แต่ว่ามีอะไรบีลีฟมาดูกันว่ามีอะไรที่ตรงบ้างในภาพนี้ดู
อ่ะ ไม่มีสักอย่างเลย หนูไม่ได้ใส่อันนี้นะ
อามี ไม่ได้ใส่แว่น
ตาสีหนูน้ำตาล
อ่ะบีลีฟหนูได้พิมพ์บอกไปไหมล่ะ สมมุติว่าบีลีฟต้องการภาพกว้างบีลีฟก็ต้องบอกด้วยเป็นภาพกว้างๆอะไรเงี้ยอันนี้เราไม่ได้บอกมุมเขาเขาก็จะใส่มาเลย แต่พี่เลว่าตรงนะเตียงสองชั้นตรงห้องสีชมพูตรง มีโปสเตอร์ในห้องด้วย
เดี๋ยวหนูลอง generate แล้วก็ค่อยดูได้
โอเค แต่ก็หลายรอบเห็นไหมกว่าจะได้ buddy
ก่อนจะได้ละ
อุ้ย น่ารักอยู่นะ
yes ได้ละ
อันนี้คิดว่ามีอะไรที่ตรงตรงชอบแล้วก็ไม่ชอบบ้างคะ
เออโอ้หนูลืมใส่รองเท้าว่าหนูรองเท้าอะไรเพราะหนูคือไม่มีหมอนสักอันเลยเพราะว่าหนูลืมเขียนแล้วก็อันเนี้ย
รู้สึก อ่า
stationery หนูอยากมีเยอะกว่านี้
อืม
แล้วก็ ข้างบนหนูก็บอกว่าจะให้มันมีของเยอะๆแล้วก็อยากให้มันมีชั้นสองที่มันกว้างแบบว่ามี
อืม
โอ้หนูลืมเขียนหนูคิดในใจว่าจะเอาโซฟาวางแล้วก็หนูลืมเขียน
อ่าฮะแต่รู้สึกว่าภาพนี้ถูกใจกว่าภาพแรกไหมคะ
ก็ได้ ใช่แล้ววันนี้มันเป็นเหมือน
อ่าเพราะ
photo frame มันไม่ใช่เหมือนโปสเตอร์
อืม
ใช่
อย่างนี้แหละค่ะบางที AI มันจะไม่ได้เข้าใจเราแต่ว่ามันจะเอาสิ่งที่เราบอกให้แบบคล้ายๆอ่ะเข้ามาใส่
อือฮึ
บางครั้งมันอาจ
แต่โชคดีไม่มีแว่นตาแล้ว แว่นตาหนูแบบไม่ชอบเลยแว่นตา
แต่ตายังสีดำอยู่นะ ถ้าอยากได้ตาสีน้ำตาลเราก็ต้องบอกว่า brown eyes อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ไม่มี
แบบ
bunk bed เลย
ไม่มีเตียงเลย หรือว่ามันคิดว่านี้คือเตียง
อันนี้หนูมีครูเหรอ หนูมีครูเหรอ
อุ้ย เหมือนพี่บัดดี้เลย
หนูมีครูเหรอหนูมีครู
อ๋อมีหูกระต่าย
หนูลืมเขียนว่ามีโซฟาอีกแล้ว
บางครั้งเราไม่แก้ไขอะไรเลยแล้วเรากด generate อีกรอบหนึ่งอะภาพมันก็เปลี่ยนนะ
ใช่
โอเค
อาจจะได้นะ
เจนเลยค่ะ
ข้างนอนเนี่ย
<laughs> ท้อเลยอะ ท้อ เลยอะ
bunk bed ของหนูอยู่ไหนอ่ะใช่หนูเขียนว่าอยากให้
อุ้ยมีตู้น้ำด้วยเหรอ อุ๊ยแต่
ไป
ภาพอันนี้สวยนะดูเป็นแบบการ์ตูน 3D พิกซ่า
ของมัน
พิมพ์อีกแล้ว โอเค มา
ต้องได้นะ
ดูกัน ลุ้นปะ อุ๊ย อยู่บนเตียงอุ๊ยแต่ว่าภาพลายเส้นสวยนะคะบีลีฟ
หนูชอบอันนี้ที่สุด
สรุปชอบอันไหนที่สุด
จะมันอันนี้แต่ว่าอันหนูชอบอันนี้ที่สุด
เออฮะ อุ๊ยแจ็คเก็ตแบบสี fluffy มากเลยอะ
หนูบอกว่าอยากให้มันทั้ง โปสเตอร์ไม่มีเลย
อะไรที่ไม่มีบ้างคะ
โปสเตอร์ไม่มีสัตว์ไม่มี
กดอีกรอบแบบไม่แก้ไขดูซิว่ามันจะได้ภาพที่แตกต่าง
สมมติหนูก็แบบอันนี้แบบแล้ว โอ
อุ๊ย
้
อุ๊ยอันนี้น่ารัก
เนี่ย ข้างบนไม่มีโซฟา
อันนี้ นี่ไงคะโซฟามันแอบอยู่ข้างหลังแต่มันเห็นไม่ชัด
โนโซฟาหนูอยากให้มันอยู่ข้างบน ได้อะ
โอเคเดี๋ยวลองรูปรอดูรูปนี้ก่อนเนาะ
หนู generate ตั้ง1 2 3 4 5 6 7 8 9
หุย
อยากให้คนนั่งข้างบนนะ
ข้างบนอ๋อตอนแรกหนูพร้อมไปว่าข้างบนมีตุ๊กตาเต็มเตียงหรือเปล่าใช่ไหม เออโอเคเราลองเลือกมาหนึ่งรูปเดี๋ยวเราจะไปลองทำอันนี้กัน
รูปที่หนูชอบที่สุดอันนี้
ใช่
ไม่อะ
มันแน่นไปเนาะ
ใช่หนูมีแล้ว อันนี้
โอเคพอเลือกรูปแล้ว โอเคเลือกรูปนี้นะคะ
อ่าฮะ
เดี๋ยวพี่เลขอ save หน่อย
อยากให้แบบทั้งรูปเลยได้ไหม
ได้ค่ะ โอเคทั้งรูปละ
เย้
แล้วก็ believe เขียนเหมือนเดิมเราต้องการอะไรให้มันขยับเช่นมีลมปลิวแล้วทำให้ผ้าม่านแบบว่าพลิ้วไหวหรือว่าให้ผู้หญิงในภาพยืนคุยโทรศัพท์
อันนี้เขาเขียนให้หนูแล้วนะ
อันนี้ลองลบแล้วก็พิมพ์ว่า believe อยากให้คนในวิดีโอทำอะไร เดินไปมาในห้องหรือว่ามีลมปลิวอะไรอย่างเงี้ย believe พิมพ์ได้เลย คิด <laughs> คิดหนักมาก อุ้ย
วัด อะไรนะ
<laughs> ดึกดิกดึกดิกมันจะได้แค่ทีละ5วินะคะ
ฮะ อะไรเกิดขึ้นน่ะ
5 วิ10 วิเมื่อกี้เขาโยนบอล
ดาดา ดา
บอลหายไป โอเคบีลีฟอาจจะต้องพิมพ์ละเอียดมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ อย่างเช่นนะพี่เลยยกตัวอย่าง
โอเค
เขาลุกขึ้นจากเตียงแล้วลงไปนั่งเล่นที่พื้นกับน้องหมา อันนี้พิมพ์ว่าอะไรบ้างคะ ลองอ่านให้เพื่อนๆฟังดู
แต่ว่า เด็กผู้หญิงนะเขาก็จะเล่นกับหมาเขาเขาจะ
อือฮึ
อยู่บนเตียงของเขาแล้วอยู่ดีๆหมาตัวหนึ่งก็จะกระโดดขึ้นไปบนเตียงแล้วก็เต้นให้เขาดูแล้วก็เขาก็ขำแล้วก็ถ่ายวิดีโอหมาของเขาแล้วก็ตอนเสร็จหมาที่เหลือก็จะทำ
อือฮึ อ่า
จะเล่น trapeze เหมือนตอนใน circus เขาก็จะเล่นกันแล้วก็ที่เหลือก็จะทำ handstand กัน
โอเค
เสร็จแล้วเหรอ
ลองดู อุ้ย <laughs> มาจากไหนอ่ะ
อะไรอ่ะ
<laughs> ลองเล่นใหม่สิคะลองเล่นใหม่สิคะนี่เหรอเปล่า <laughs>
แปลกจังอะคะมันอยู่ดีหนูมีสอง
มันจะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ บางครั้ง AI มันก็จะไม่ได้ตรงตามที่เราต้องการ บางครั้ง AI มันจะไม่รู้ศัพท์ที่เราต้องการ อย่างเช่น เฉพาะเจาะจงลึกๆ เช่นอย่างโทรศัพท์ซัมซุงเนี้ย บางครั้ง AI ก็ยังไม่รู้ มันได้แบบเนี้ยก็ไม่เป็นไร แต่ว่าพี่เลคิดว่าทั้งรูปทั้งวิดีโอที่บีลีฟทำมาเนี่ย มันตรงหลายๆอย่างเลยนะบีลีฟต้องการเตียง2ชั้นก็ตรงบีลีฟต้องการตุ๊กตาเยอะๆมันก็ตรง หรือว่าเป็นวิดีโอบีลีฟต้องการให้น้องหมากระโดดหรือว่าผู้หญิงกำลังถ่ายคลิปอะไรเงี้ยพี่เลก็รู้สึกว่าก็โอเคอยู่นะคะ เพราะว่าวันนี้บีลีฟเริ่มทำครั้งแรกได้ขนาดนี้ถือว่าเก่งมากๆเลย ต่อไปบีลีฟลอง gen หน้าตัวเองไหม
ได้ค่ะ
โอเค เดี๋ยวพี่เลลองกดให้นะคะ
อยากให้ตัวเองอยู่ในเหมือนที่ที่มันมีดอกไม้เยอะๆเพราะ background มันตลกอยู่
ต้องลองดูนะคะ จริงๆถ้า เราจะทำให้อยู่ในทุ่งดอกไม้อะไรเงี้ย เราต้องทำเป็นภาพก่อน เอารูปหน้าบีลีฟไปทำเป็นภาพแล้วค่อยมาทำเป็นวิดีโออีกทีนึง
Thinking
แต่ว่าอันนี้มันเป็นภาพมาทำเป็นวิดีโอเลยอาจจะยากนิดนึง แต่เราลองดูก็ได้ค่ะ
ได้
ลองดูเนาะ
Flying around มันแปลกเลยอ่ะไม่ชอบ
อุ๊ย แต่เหมือนบีลีฟถ่ายวิดีโอบีลีฟจริงๆนะบีลีฟขยับหัวเห็นไหมนิดนึงเห็นปะ เห็นปะขับปิบตาด้วย
มันแปลกอะ
<laughs> ข้อจำกัดของ AI คือมันจะสร้างได้ทีละ5วิ10วิ เราก็จะเอา10วิ10วิ10วิเนี่ยมาต่อกัน
อ่าฮะ แล้วว่าต่อกันยังไง
แล้วก็ทำ เราก็ต้องไปเข้าแอปตัดต่ออีกทีนึง เพื่อที่จะเป็นเนื้อเรื่องต่างๆอะไรเงี้ย
อ่ะ
อุ๊
ตลกอ่ะ
นี่ไงปี นี่ไงคะถักเปีย
Mama, come here. I have something to show you. This was what I created. This, and I wanted to be braiding my hair, so look. This was not what I expected.
วันนี้บีลีฟก็ได้เรียนรู้ 3 อย่างนะคะ ที่พี่เลสอนวันนี้ก็คือ 1 การทำรูป AI ก็คือสิ่งที่เราจินตนาการไว้เอาออกมาเป็นรูป 2 ก็คือได้รูปเสร็จแล้วก็เอารูปมาขยับได้เป็นวิดีโอ
อือฮึ
แล้วก็ 3 คือเอารูปหน้าบีลีฟเองมาขยับเป็นวิดีโอเหมือนผีเสื้อทำผมเมื่อกี้ วันนี้บีลีฟรู้สึกไงบ้าง
ดีใจค่ะ แล้วมันมี4อย่างนะคะ
ค่ะ
สิ่งที่4ก็คือรู้จักความที่ AI ทำให้เราสนุกได้
ตอนแรกบีลีฟคิดว่ามันไม่สนุกใช่ไหม
ใช่เลยก็คิดว่ามันแค่นั่งแค่พิมพ์อะไรก็ไม่รู้แล้วมันก็จะเป็นวิดีโอที่เราไม่ชอบเลย
แต่จริงๆคือเราเห็นจินตนาการของเราแล้วเราสนุกกว่าที่คิดใช่ไหมคะ
ใช่ ขอบคุณนะคะพี่เรที่มาสอนบิลลี่เรื่องเกี่ยวกับ
ค่ะ
AI นะคะ แล้ววันนี้บิลลี่สนุกมากเลยค่ะ แล้วถ้าพวกพ่ออยากให้บิลลี่ gen อะไรก็วางในคอมเมนต์เลยนะคะ เดี๋ยวบิลลี่จะ gen ให้ค่ะ น่าจะนะคะ น่าจะมีภาค2นะคะ แล้วถ้าเพื่อนๆอยากให้บิลลี่ทำอะไรก็ใส่ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เพราะเราคือ Believe QB ขอบคุณค่ะ
Believe QB.
บ๊ายบาย Believe QB.